สวัสดีครับเกมเมอร์ทุกคน วันนี้เราอยู่กันในเกม ทริคเตอร์รีสกิล วันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆมารู้จักระบบถอดโมเดลในเกมนะครับ ก็จะเป็นเฉพาะเซิร์ฟเวอร์ Reskill นะครับ เซิร์ฟเวอร์อื่นเนี่ยไม่ได้ถอดกันแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีสุ่มกล่องโมเดลใหม่นะครับ ประจำ patch นี้ แล้วก็มีสุ่มกล่อง character ต่างๆนะครับ เราจะหาประดับวิ่งกระต่ายกันว่าวันนี้เราจะเกลือหรือว่าเราจะได้นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมีอะไรบ้างเราไปดูกันเลย ระบบโมเดลในเกม ทริคเตอร์ คืออะไรนะครับ ก็คล้ายๆกับระบบ skin ในเกมอื่นๆเลยนะครับ เดี๋ยวเก้นจะพาไปดูจริงเลยนะครับ เข้ามาใน Megalo Shop นะครับ คุยกับ NPC เลือกข้อที่ 2 ได้เลย มันจะบอก status item แล้วก็ image ของ item นะครับ ก็คือ status เนี่ย คือเอาอาวุธที่เราต้องการจะเอาเป็น status หลักนะครับ สมมุติว่าเก้นจะเอาค้อนอันเนี้ยเป็น status หลัก แต่ว่าเก้นไม่ชอบกระต่ายนะครับ ก็จะเอาอยากได้ค้อนรูปดาวนะครับ มันก็จะกลายเป็นคทาดาว แต่ stat เป็นของอาวุธกระต่ายนะครับ แล้วก็จะต้องมี item 1 อันก็คือลูกไฟอันนี้ ซื้อได้ใน My Shop เลยราคาประมาณ 500 point นะครับ เดี๋ยวพาไปซื้อ นี่เลยนะครับ นี่ 500 point อธิบายประมาณนี้นะครับ เก้นเคยทำคลิปแยกไว้แล้วสำหรับระบบโมเดลในเกม ทริคเตอร์ นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งไว้ใต้คำอธิบายใต้คลิปนะครับ ถ้าใครอยากดูเต็มๆก็ไปดูคลิปนั้น เรามาดูวิธีถอดโมเดลกันเลยดีกว่านะครับ ก็คือให้เราเนี่ยไปฝากเงินใน Megalo Shop ก่อน Megalo Bank ก่อนนะครับ ประมาณ 500 เกลเดอร์ นี่นะครับ NPC ที่เราสามารถฝากเงินได้นะครับ เราก็ฝากไปสัก 1M แล้วกัน นี่นะครับ มันก็จะขึ้น 1 ล้านเกลเดอร์ตรงนี้เลยนะครับ ก็เป็นขั้นตอนแรกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปสร้างตัวละครให้ครบ 3 ตัวก่อน นี่นะครับ เกณฑ์สร้างตัวละครไว้ครบ 3 ตัวและก็ครบเงื่อนไขแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูในเว็บจริงนะครับว่าทำยังไง หลังจากที่เพื่อนๆสร้างตัวละครครบ 3 ตัวให้เราออกเกมมาก่อนนะครับ ย้ำว่าออกเกมนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เกมลืมออกเกมนะครับ แล้วก็มาที่เว็บไซต์นะครับ แล้วก็ล็อกอินเข้าระบบต่างๆ แล้วเราจะมาหน้า Member นะครับ กดที่ระบบสมาชิกข้อมูลตัวละครถอดโมเดลเจาะรูเช็ค item นะครับ เข้าระบบไปเลย แล้วมันจะขึ้นข้อมูลตัวละครของเรานะครับ เราจำโมเดลของเราได้ปะว่าเราโมอะไรนะครับ เราต้องจำให้ได้นะครับ อย่างเกณฑ์เนี่ยจะถอดโมของหมวกรวงข้าวเนี่ยมันคือหัวแมวนะครับ แล้วก็มากดถอดโมเดลได้เลยนะครับ แน่ใจใช่ไหม ใช่ ถอดเลยนะครับ แยกส่วนโมเดลสำเร็จแล้วนะครับ โอเค เขาก็จะหักเงินในแบงก์เราไปแล้วนะครับ เหลือ 700,000 เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่าว่าถอดให้จริงหรือเปล่านะครับ ถอดเสร็จแล้วนะครับ เข้ามาในเกมเห็นไหมเป็นหมวกรวงข้าวเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็นี่เป็นหมวกแมวที่เก้นใส่นะครับ เฮ้ย ดูไปดูมา หมวกรวงข้าวมันก็เท่นะ เทสดีอยู่นะเนี่ยนะครับ แล้วก็ประมาณนี้นะครับสำหรับระบบถอดโมเดล ถ้าใครติดตรงไหนหรืองงตรงไหนเนี่ย เข้าที่ Discord ของเกม Trickster Reskill นะครับ แล้วเข้าไปถามได้นะ สมมุติว่าเก้นตอบคอมเมนต์ในคลิปช้านะครับ ก็เข้าไปถามใน Discord ของเกม Trickster ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาสุ่มกล่องโมใหม่กันเลยดีกว่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล่องเมฆสีดำแล้วก็สีขาวนะครับ นี่เปิดไปเลยนะครับ อันนี้คือกล่องสีอะไร สีดำนะครับ โอเค เปิดไปเลย อันนี้เก้นภาคที่หลังนะครับ เพราะว่าในคลิปเนี่ยเปิดตอนแบบวุ่นวายวุ่นวายยุ่งยุ่งนะครับ ก็เลยแบบว่าไม่มีเวลาพากไปด้วย ก็เลยมาพากทับที่หลังให้ โอเค สีขาวต่อนะครับ นี่ได้อะไรบ้าง นี่ได้คาถามาซ้ำนะครับ โอเค ไม่เป็นไร ได้ปืน ได้โมปีก แล้วก็โมหัวนะครับ นี่อย่างละ5กล่อง ประมาณนี้นะครับสำหรับโมปีกเมฆ ถ้าใครอยากจะเปิดเนี่ยก็ป้ายยาเลยนะครับ ต่อนะครับ อันนี้จะเป็นโม character ของกระต่ายแล้วก็ fox นะครับ ชึบเกลือนะครับ ได้ที่คาดผมกระต่ายมา อันนี้เป็นกล่องตานะครับ ตาแบบดุดุตาแบบไร้อารมณ์นะครับ นี่ได้สีเขียวมา ก็ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าใครชอบแบบหม่นๆก็เท่นะ เท่อีกแบบหนึ่ง อันนี้เป็นกล่อง Character Fox นะครับ เปิดไปเลย เปิดหนักอยู่นะครับ อันเนี้ยหาเซต ไม่รู้ว่าหาไปทำไมเซต130 เก่งกว่านะครับ แต่ว่าอยู่ๆวันนี้นึกคึกอยากจะเปิดก็เปิดนะครับ งงตัวเองเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่าใครไม่ได้ชอบเซต character ของ Fox ไม่ต้องทำตามนะครับ เปลืองตังค์นะครับ ใส่แค่เซต130 เนี่ยก็เก่งมากแล้วนะครับ เพราะว่ามันคอมได้4รูนะครับ อันนี้มันสุ่มทั้งรูสุ่มทั้ง stat นะครับต่อนะครับ 10 กล่องรอบนี้ ชึบ โล่ โล่ หมวกนะครับ แหวน ปึ๊บสัตว์เลี้ยงนะครับ ได้ยากเหมือนกันนะสำหรับสัตว์เลี้ยงแต่น่ารักนะครับสัตว์เลี้ยงของ character ทุกกล่องเนี่ยน่ารักทุกตัวเลยนะครับใครชอบอาชีพไหนเนี่ยก็น่าสะสมนะ นี่อ่ะใส่เข้าไปครบเซตนะครับ ผ้าคลุมนี่มีโบนัสเซตให้ด้วยนะครับ ก็ดีแหละนะครับก็ดีแต่ว่าก็เปลืองตังค์นะครับ ใส่เซต130ก็เก่งนะครับ ต่อมานะครับเป็นรางวิ่งกระต่าย มาเริ่ม5กล่องก่อนเลยนะครับ โล่อ่ะเกลือเข้าไป นะครับ ที่คาดผมรัวๆนะครับ เรียบร้อยนะครับกล่องนี้5กล่องนี้คือเกลือหมดเลย มาต่อนะครับอันนี้ก็5กล่องอีกแล้วนะครับ เลขมงคลนะครับไม่ใช่อะไรถ้าซื้อเยอะกว่านี้กลัวจะเสียหนักนะครับก็เลยซื้อทีละ5ก่อนนะครับ ชืบชืบ ชืบ ได้แล้วนะครับได้มา1ชิ้นละเปิดไปเท่าไหร่อ่ะกี่กล่องเดี๋ยวคำนวณให้นะครับในคลิปว่าเปิดไปทั้งหมดกี่กล่องนะสำหรับกล่องเลเวล30นะครับ เนี่ยเร็วปะ ก็เร็วขึ้นเยอะนะครับ เนี่ยถ้าถอดก็ประมาณนี้นะ นี่นะครับ มันใส่ได้2ข้างนะครับเดี๋ยวเราจะมาเปิดอีกกล่องหนึ่งนะครับอีกเลเวลหนึ่งเราจะใส่2ข้างไปเลย 4กล่องสุดท้าย ชึบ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 เกลือเรียบร้อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกล่องกระต่ายนะ ถ้าเกิดว่าใครจะเปิดเนี่ยก็เตรียมใจไว้เลยนะครับ ว่าบางทีมันอาจจะซึมได้แบบเก้นก็คือซึมไปแล้วนะครับ เปิดแบบไปเยอะมากๆอ่ะยังไม่ได้เลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับคลิปการถอดโมเดล แล้วก็ใส่โมเดล แล้วก็สุ่มกาชาต่างๆนะครับ ก็สำหรับเก้นเนี่ยถือว่า เกลือดวงซวยสุดๆเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครจะสุ่มเนี่ยก็ดูเป็นไกด์ไว้ได้นะครับ เพราะว่าอันตรายสุดๆ อย่าเผลอเข้ามาทางนี้เด็ดขาดนะครับ เพราะว่าเก้นก็เจ๊งไปแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าใครจะเปิดนะครับ ก็ขอให้มาไวๆ ขอให้ได้กันทุกคนเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเก้นด้วย เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย